สวัสดีครับ ฟัฟกัวหรือกัวเสี่ยวฟู นางเอกไต้หวันคนดังก็ยอมถ่ายแบบเซ็กซี่เป็นพรีเซนเตอร์ชุดชั้นในเป็นครั้งแรกนะครับ ยังจำฟับจากซีรีส์ไต้หวันสองเราเพื่อนไม่จริงกันได้ไหมล่ะครับ ล่าสุดฟับก็สลัดจากภาพใสๆมาถ่ายแบบชุดชั้นในเป็นครั้งแรก ซึ่งที่ผ่านมาเธอก็พยายามหลีกเลี่ยงการถ่ายแบบแนวนี้มาตลอดนะครับ จากรายงานของสื่อไต้หวัน ET Today ก็รายงานว่าฤดูใบไม้ผลิปี 2022 นี้ กัวเสียฟูก็ได้รับการปลดปล่อยเป็นครั้งแรก ที่เธอถ่ายแบบแฟชั่นชุดชั้นในในสตูดิโอ ซึ่งก็ไม่สามารถซ่อนเรือนร่างที่งดงามของเธอได้ เธอไม่เพียงแต่ทำลายภาพลักษณ์อันน่ารักสวยหวานในอดีตเท่านั้น เธอยังทำลายบรรทัดฐานระดับความเซ็กซี่ของเธอ เธอทักทายปีเสือทองในลุครุ่นพี่รับแขกเสื้อคลุมทับบาตัวเดียวมารับแขก เธอถ่ายรูปแฟชั่นที่ร้อนแรงต่อหน้ากล้อง เพื่อเป็นอาหารตาแก่แฟนๆชาวเน็ต ไม่เพียงแต่สะดุดตาเท่านั้น ชาวเน็ตจำนวนมากยังร้องเรียกเธอว่า โอโกะ พวกเราตกหลุมรักเธอ โอโกะ โอโกะก็เป็นตัวละครในซีรีส์ไต้หวันแสงราตรีที่กำลังฉาย Netflix อยู่ในตอนนี้นะครับ ปีนี้กัวเสวี่ยฟูก็กลายเป็นพรีเซนเตอร์ชุดชั้นใน แต่ตลอดระยะเวลา 14 ปีที่เธอเดบิวต์มา เธอแทบไม่ได้โชว์รูปเซ็กซี่เลย อย่างมากต่อหน้ากล้อง เธอก็โชว์เอวบางๆ ขาเรียวยาวคู่หนึ่ง เทพมารก็ชื่นชมกันสถานภพแล้ว นั่นก็คือขอบเขตที่เซ็กซี่ที่สุดสำหรับเธอตั้งแต่เข้าวงการมานะครับ ฟับก็เคยได้รับการคัดเลือกให้เป็นอันดับหนึ่งในท็อป100 Sexy Beauty โดยนิตยสาร SHM 3 ปีติดๆกันเลยทีเดียวนะครับ โดยส่วนตัวแล้วสมัยวัยรุ่นเธอก็เหมือนเด็กผู้ชายทั่วไปนะครับ โตๆและไม่ค่อยใส่เสื้อผ้าที่เปิดเผย ทำให้เธอมีปมด้อยและขาดความมั่นใจ บางครั้งเธอก็ถึงกับเดินหลังค่อมอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ แต่พออายุมากขึ้นเธอก็เริ่มเห็นคุณค่าในจุดเด่นของตัวเอง อย่างไรก็ตามกัวเสี่ยฟูก็ยอมรับว่าเมื่อเธอเดบิวต์ครั้งแรกเธอไม่สามารถยอมรับถ่ายแบบชุดเซ็กซี่ของตัวเองได้เลย ตอนนั้นเธอยังเป็นเพียงนางแบบนิตยสาร และเธอก็ต่อต้านการถ่ายแบบชุดชั้นในบิกินี่นี้อีกด้วยเป็นอย่างมาก ครั้งหนึ่งเธอเคยถ่ายเซ็กซี่ให้กับนิตยสารฉบับหนึ่ง ถึงการถ่ายแบบจะจบลงด้วยดีจากความทุ่มเทพยายามของเธอ แต่เนื่องจากตอนนั้นเธอยังไม่สามารถเอาชนะปมด้อยในใจได้ หลังจากนั้นกลับบ้าน เธอก็ร้องไห้และโทรหาบริษัทบอกพวกเขาว่า คราวหน้าพวกคุณไม่ทำแบบนี้อีกได้ไหม ในการถ่ายแบบครั้งนี้ทีมงานก็ตกใจนะครับที่เรือนร่างที่ดูดีของกัวเสียฟู เมื่อถามถึงเคล็ดลับการดูแลหน้าอก กัวเสียฟูยิ้มแล้วกล่าวว่าฉันจะซื้อผลิตภัณฑ์ดูแลผิวเพื่อนวดหน้าอก และฉันก็จะพกมันไปอาบน้ำทุกวันนวดเป็นเวลา 10 นาที เพื่อส่งเสริมการไหลเวียนของโลหิต ก็คือโฆษณาครีมที่เธอเป็นพรีเซนเตอร์นั่นเองนะครับ ในปีนี้กัวเสวียฟูก็ได้ก้าวข้ามเขตขอบใหญ่ที่สุดของอาชีพการแสดงของเธอ ด้วยการโฆษณาชุดชั้นใน ที่ถูกถามว่าเธอเต็มใจจะแสดงขนาดไหน หากเธอต้องเปลี่ยนกายในฉาก เพราะพล็อตเรื่อง เธอหัวเราะและพูดว่าบางทีอาจจะเป็นระดับการห่อผ้าเช็ดตัวก็ได้ กัวเสี่ยฟูเธอก็เกิดเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2531 ที่ไต้หวัน และเธอก็เคยเป็นนักแสดงนักร้องหญิง และเป็นอดีตสมาชิกวงที่อายุน้อยที่สุดของเกิร์ลกรุ๊ปชาวไต้หวัน Dream Girl จนกระทั่งยุบวงไป เธอก็เคยออกรายการ โอเบวีกอสมาเรสโดยรับบทเป็นภรรยาของฮีซอนวงซูเปอร์จูเนียร์เมื่อปี 2014 นะครับ